สวยมาก ทันทันพี่เมย์เอ้
ไหนอ่ะ
ย สวยแล้วสวยแล้ว เรียกกันด้วยนะไม้จะได้ไม่ชน
โอ้ย
น้องกุ้งโทรหาพี่เชษพี่เชษไม่รับ จะถามว่ามีรองเท้าคู่ไหนที่
เฮ้ยน้องผ้าสวยจัง
ที่ทิกเกอร์พอใส่ได้เกอร์บอกว่าซิปฟิตแล้ว
อุ้ย
ฟิตเหรอ
อืมของกุ้งฟิตแล้ว สี่สองมีไหม
สี่สองพี่ไม่เคยใส่อะ
เออใช่หนูว่าหนูจะซื้อให้เขาอยู่ เดี๋ยวไปกดดูดีกว่า
เออ
อันไหนที่ใส่ ที่มันจะหลุด
โอ้โห เออ แล้วหนูจะคู่พี่ปืนแล้วหนูจะเกรงไหมเนี่ย
เก่งแน่นอน
เออ
เดี๋ยวจะคู่เจ
ทำให้ปืนมันเก่งกับเรา
<laughs> ทำให้ปืนเก่งกับเรา
ทำหน้าตุ้ยๆให้มันเหมือนไอ้ปืนไว้
เก่งมากปกติที่เป็นอย่างนั้น ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้ว่าเราจะเก่งเพราะเขาเราจะทำหน้าเก่งก่อน
เก่งก่อน เก่งก่อน
บ๊ายบาย
วันนี้ เราเก่งก่อน
เราเก่งก่อนตึงก่อน
เออตึงก่อน
เพราะปืนมันหน้าแบบนั้นแบบเดียวแล้ว
เน้นตึง
ไม่มีอะไรหน้านั้นแต่ไม่มีอะไร
ไม่อะไรหน้าไม่อะไร เคยบ่นจนนางบอกว่าต้องใส่หน้ากากตีไหม
เออ
ก็เลยบอกว่าได้ก็ดี
ต่อ ต่อให้เราทำดีแทบตายมันก็
ใช่หน้าก็จะเป็นทรงนั้น
ทรงเดิม
ทรงเดิม
เพราะนั้นทำดีกับไม่ดีเหมือนกัน
เท่าเท่าเดิม บอกเขาต้องไปศัลยกรรมไหม
เฮ้ย
ใส่หน้ากากไหมหน้ากากยิ้ม
ไม่ทะเลาะกันก็ดีแล้ว <laughs>
หิวเฉย
แต่กุ้งกับพี่เชษคู่กันไม่ได้ไง
ข้าวก็กินก่อนมาจะหิวเฉยมันเบลอร์เหลือเกิน
หรอ
สนามมันแคบไปนิด
แรงน้องเหลือ
<laughs>
แรงน้องเหลือ ตีหลบตบหลบ
เพิ่มพลังอีกนิดนึง อุ้ย
โอ้
ร้ายกาจจริงๆเลย
สู้สู้สู้ยิ้มหน่อยเวลาตีแบดอ่ะ อันนี้มีความสุขเจ็บ <laughs> เวลาตีแบดต้องหัวเราะยิ้มเยอะ
อันนี้บอกพี่ปืนเหรอ
ๆ บอกอันนี้อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย
อ๋อ
เออพอกันถ้าคู่กันนะคู่ต่อสู้แม่งไม่มีใครกล้าเล่นด้วย
ชอบนั่ง ออกไหม ออกเหรออืมนะ
นี่ พี่ใช่ถ้าสมมติน้องคู่กับพี่ปืน
กูหลับตาเล่นเลย
พี่ใช่ถ้าน้องคู่กับพี่ปืนคู่กันแม่งฝั่งตรงข้ามเก่ง
หลับตาเล่น
ไก่
ฝั่งตรงข้ามหลับตาเล่นเอา
ไก่เจคนหนึ่งนะไก่เจ
พี่ใจยังไม่เท่ามันยังมีมุม
เอ้า
มุมมุมปากแต่สองคนนี้ตึงอัตโนมัติ
อืม
เหมาะคู่กันนี่อุ๊ยตลกเลยคู่กันนี่แซ่บอะ คือไปด้วยกัน
จอมบอกว่าไปเล่นสนามสนามเอตรงห้วยขวางเพื่อนเขาชวนไปตี
ไม่รู้กันตึงตึงโฮตึงโฮ
เจ็บ มันเป็นสนามปูน
เออ
ที่เราเคยไปทีหนึ่งกับพี่อาร์ตอะ
มันเป็นปูนเหรอ
ปูนค่ะ ปูนแบบหยาบกว่าอันนี้อีก
ไฟบนน่ะนะในห้วยขวาง
ที่ห้วยขวางเพื่อนพี่อาร์ตจัดอะ
อืม
อืม
จำไม่ได้เป็นปูนเหรอ
ปูน
ที่เรามอไซค์ไป
ใช่
อิ่ม
ติ๊กไปร้องยังไงยืดคอส่งไปให้อ่ะ
อิ่มแล้วไปแล้ว
ยังไม่ได้สั่งเลย
อะไรนะ อะไรนะ
ที่ยืดคอ
อ๋อที่ยืดคอ
เก้าสิบกว่าบาทร้อยบาทเนี่ย
อ๋อพี่เชษส่งเข้าไปน่าจะไม่ได้ดูมั้ง
เลย
อะไรหรอพี่
ที่ยืดคอน่าจะไม่ดูพี่เชษต้องแท็กหาเขาเขาไม่เขาไม่ดู
แท็กชื่อไปแล้ว
จริงเหรอ
ไม่ดูอีกแล้ว
มันเยอะอะไลน์วันนึงเป็นหมื่นอ่ะ น้องเป็นเซลล์ไง
ใช่
กรุ๊ปไลน์แค่กรุ๊ปเซลล์ที่ออฟฟิศแม่งก็โอ้
ชิมน้ำดู ล้างมือล้างหน้า
อันไหนที่โดน
โห
ด้วยลูก
ทักไปหาโดยตรงต้องทำ
แท็กทุกอันทุกคนแม่งแท็กออทุกออ
เข้าใจไหมพี่ชวน พี่ชวนดูหนังชวนกินข้าวเนี่ยรู้ไหมเราต้องตอบ
พี่ต้องพี่ต้อง inbox ก็ direct message
จะโดนลูกปืนแน่
ลูกปืนไม่มีปืนอะไร
นักกีฬานักกีฬาลงสนามนักกีฬา
คนสวยมาแล้วมาจริงด้วยพี่แกสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลอัน
ยังไม่เลิกกันอีกเหรอพวกเรา
ฮัลโหลอัญชลี
จู่ๆจะให้เลิกกันได้ไง
เล่นเลิกเล่นน่ะ
อ๋อ
แกจะไปเชียงใหม่แกไม่รู้ตัวหรือไงฮะ
เออพี่หนูกำลังจะโอนแล้วนะ
ฮะ
ไม่รู้
การที่เรามีนัดเชียงใหม่แล้วไม่รู้ตัวเลยเหรอไง
พอโทร พอโทรไปหาเพื่อนเพื่อนบอกมีนะไปเชียงใหม่ไม่ใช่เหรอ แล้วมันหลายเดือนแล้วไงคือเขาก็จองตั๋วรถไฟเขาทริปนี้
โอ้โห
จองตั๋วรถไฟแล้วจองมาหลายเดือนแล้วหนูก็
รถไฟด้วย
เอออ๋อเหรอมึง
ยกเลิกไป ยกเลิกไป
ไม่รู้กูจำไม่ได้
ยกเลิกเลย
คือตอนช่วงนั้นคือจะออกจากจากทำงานไงอ้าวกูได้โอเคกูว่า
ตกลงยังไงเนี่ย ต้องไปใช่ไหม
ไปดิอันนั้นจองแล้ว
โอ้ย
จองรถไฟแล้วก็หลายคนด้วย
สวัสดีคุณป้ายัง
สามสิบยี่แปด
สวัสดีแล้วค่ะ
ยี่แปดยี่เก้าได้ไหมยี่เก้าสามสิบได้ไหม
มันเป็นวันอะไรอ่ะ
พวกเขานั่นแหละ
เออก็ได้เนาะเพราะแค่เสาร์อาทิตย์ก็พอ
ไอ้คะใครแก้พอแล้ว
เฮ้ยไม่ได้หรอก เพราะปุ๋ยบอกไปสองคืน ก็ควรโรแมนติก
ทำไมคะ
ปุ๋ยเขาต้องโรแมนติกสองคืน
กุ้งยี่สิบเก้าสามสิบได้ไหม
ยี่สิบเก้าสามสิบเดือนนี้เหรอคะ
ต้องศุกร์กับเสาร์
ต้องถาม
เออ
ก่อน
ต้องถามเขาจริง
ยี่แปดยี่เก้าเนี่ยว่ะ
ศุกร์กับเสาร์อ่ะ
เนี่ยยี่แปดยี่เก้าสามสิบเนี่ยตามด้วย
มันมันข้ามมาถูกปะ
ไม่ไม่ไม่ตรงทิกเกอร์
อืม
ไม่ได้ทิกเกอร์มันเดือ
ไปไม่ได้ไง วันอันนั้นน่ะทิกเกอร์หยุดสี่วันพี่จะนอนกี่คืนไม่ได้เลย นอนสองคืนสามคืนสี่คืนเออ
มันไปนอนอยู่บนภูเขาเว้ย
แล้วหนูไม่รู้หนูมาถามเพื่อนอีกทีหนึ่งเอาเพื่อนบอกว่าวันนั้นคุยกันอยู่ตรงหน้ามีแบบนี้หนูก็เลยโทรไปหาเพื่อนใช่เขาจองกันหมดแล้วเขาไปกันอันนี้
พี่จำไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอว่า
โอ้จำไม่ได้
<laughs> ว่าว่าว่า
เหมือนจำได้ว่า
ว่าพี่จะไปเที่ยวพี่จำไม่ได้ขนาดนั้นเลย
จำได้ว่า ครั้งสุดท้ายที่ว่า เหมือนเอาบัตรประชาชนไปแล้วแล้วก็จำไม่ได้ค่อยว่า เพราะตอนแรกจะไปลาว
เอ้าหนูกลับแล้วเหรอ
ว่าไงครับคุณอา
กลับกลับได้แล้วไป
แป๊บนึงครับคุณอา
ไม่ต้องยิ้มเลย
เขาเลิกกันหมดแล้วนี่ยังไม่เลิก
โอ้ยกำลังมัน
อ๋อถ้าหนูเล่นด้วยมันนี้อีก ไม่แกล้งคน
แน่นอนอยู่แล้ว
คนคนเด็กอุ้ย เด็ก
ซุปเปอร์ สู้ไม่ได้เลยแม่งสุดยอดมาก
เออ เอาทำไมเขาไม่เล่นกันคนเลย
เขาเล่นทุกอันแล้วทางวนยังเจอ
เออ
อันนี้เป็นแมตช์สุดท้าย
มาสุดท้าย
แต่นี้โหดนะจริงๆไม่ค่อยต้องก้มพูดหรอกนู่น
โหดเหมือนกัน
นะ
โหดเหมือนกัน
ไม่โหดผู้หญิงของ
ไม่โหดมาอยู่กับปืนนี่แหละนี่สลับเฉย สลับลองดูมั่ง
โอ้ย
ตบคอร์สไปตบคอร์ส
วิ่งอ่ะ
นี่หรอ เพื่อเหรอใช่ไหมกับของ
ไม่ตบคอร์สไม่ใช่ตบไหล่
พี่เมย์ไม่แบกกู
มันแบกน้าเปียกอยู่แล้วเพื่อเปียก ไม่ได้เรื่องเลยเกมหัวเปียก
ไม่ก็แบกแบกพี่เมย์ แบกพี่เมย์เรา
เอ้า
ให้ลองก็ดูก่อน มันบอกแบบนี้แหละ
ดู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 
ก็วันนั้นว่างก็ไม่ได้แล้วไง
ก็เปลี่ยนวันดี
อะไรล่ะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนวันที่เรื่องเปิดเทอม
ใช
ไปหยุด่อะไรสองวันได้เลย
โอ้โห
ไปแค่วันนั้นมันหยุดสามวัน หาวันหยุดที่สามวันนี้
ทิ้งทิกเกอร์ไว้นี่แหละ
เออจริงไหม
อะไรนะปะ
บอกให้ทิ้งทิกเกอร์ไว้บ้าน
โอ้
เฮ้ยสองสนามท่าเดียวกันเลย มุมเดียวกันเลยเป๊ะ
อ๋อมีอีกทีคือยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
เดือน
กรกฎาคม
กรกฎากรกฎา
ยี่สิบแปดเป็นวัน
กรก ฎากุมภามีนา
วันหยุดวัน
เป็นกราตุกตา ไม่ใช่อยู่เดี๋ยววันที่ยี่สิบแปด แปดเดือน เจ็ด สนามก็ยี่สิบสอง
มึงรีบจองแล้วมันเต็มเร็วมากเลยนะ
แล้วถ้ารถตู้พี่ยังไม่ขายไปนะเรานั่งรถไปคนเดียวได้เลย
นี่ขายแล้วเหรอ
ไม่น่าเผื่อคนมาซื้อ
แล้วทำไมถึงจะตู้คัน
ซื้อมาขาย
รู้มาอีกคันหนึ่งเหรอที่ไปใต้เหรอ
เออ
ที่ทันทีเขาคือรถบ้านถูกไหม
อยู่ในรถบ้านแต่นั่งไม่ได้เยอะ แต่เป็นที่นอน
ก็นอนได้ไง
ใช่แต่ว่าถ้าเราไปด้วยกันหลายๆคนเอารถตู้ที่มันเป็นที่นั่งเยอะๆดีกว่าเราไปนอนที่มันเป็นเปล
เปล่าปกติหนูไปเพื่อนหนูไปตีตั๋วนอนเวลาไปสามคนมันขับสองคนหนู
เดี๋ยวคู่แชมป์นะครับ พี่ปุ๋ยพี่ปุ๋ยเป็นคู่จ็อบ มันจะเป็นสามเกมพี่ เป็นสามเกม แชมป์คู่น้องพี่เป็นคู่จ็อบ
ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนเรา
เอาให้จบเหรอ อุตส่าห์ดึงเวลาให้สามเกมนะ
จะตาย
ดึงเวลาให้สามเกมไปนะ
จ็อบมันแกล้งเล่นหรือเปล่า
มันเปื่อยมันเปื่อย
วันนี้ผมไม่ไหวแล้ว
เฮียลง ครับ ลงลงข้างล่างรอนะเดี๋ยวลงข้างล่างรอ จองไว้ให้แล้วด้วย
เก็บหมดแล้ว
เป็นเด็กเป็นเล็กก็ห้ามเจ็บหรือเปล่า เปิดแคลเซียมไว้ เบิร์ดเบิร์ด ลุย
อ่ะคุยกันได้ว่าวันไหน
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวคุยแล้ว เพราะว่าเสาร์อาทิตย์อะลุงว่างหรือยังอะ แค่สองวันลุงไปปะล่ะ คืออะไรวะแปลว่าอะไรวะ
ต้องฟัง โอ้โห
คืออะไรอะลุงไม่เข้าใจ เนาะ มันจะตกร้อยออกแต่มันลง
มาตรฐานเกิด
โอ้ยสู้เขากุ้งสู้เขาโอ้โห
ท็อปมันชนะเขาด้วยเทคนิค
อันนี้ลูกอะไรอะ ลูกแบะของอะไร
เอ็กซ์ตร้า ที่เราเล่นเลย เล่นด้วยเทคนิคอย่างเดียว มันก็จะเครียดถ้าเทคนิคของเขาไม่สามารถจะทำยังไงให้สำเร็จได้ นี่ ผมที่จุดเดิม
มันทำไงจำเมื่อกี้เลยแต่ละวันนั้นไม่
ที่จุดเดิม อยู่ตรงนี้ อันนั้นแน่ซื้อเวลา อื้อหือ
ทำไมพี่เชษไม่เล่นเนี่ยเจ็บแล้วเหรอ เจ็บอะไร
โอ้
เจ็บใจ
ใจมันเจ็บอยู่แล้วแหละ
ไปฉีดแล้วพี่ไปฉีดน้ำในข้อเข่ามาแล้วไม่ใช่เหรอ
มันไม่ได้เป็นที่น้ำเลย น่าจะเป็นที่เส้น
แล้วแล้วพี่ไปฉีดมาแล้วยัง
ที่มันปูดออกมา
เฮ้ย
ปูดปูดแบบนั้น
เออพูดมันเนื้องอกเลย
แต่มันไม่เป็นแต่ตอนนี้มัน
เจ็บไหม
ตอนที่มันเจ็บมันเจ็บมากตอนที่มันไม่เจ็บมันไม่เจ็บเลย แต่มันเจ็บข้างใน
หินปูนเหรอเป็นเหมือนแม่หนู
มันเหมือนมันมี มีอะไรเป็นเม็ดๆตรงเนี้ยแล้วมันเข้าไปเสียดสีกับเอ็นที่มัน อักเสบ
หินปูน เอ็กซเรย์ดิเอ็กซเรย์
นี่ผมต้องตรวจหาไหม
ฮะ
พาไปตรวจ
ไม่หายเราเก็บไม่ได้รักษาที่ไหน
เอาเหรอ
ต้องไปกรอให้หมอ กรอ
อาตี
คือร้องไห้ห หมอเอ็กซเรย์เนี่ยหมอจะบอกว่าเป็นอะไรหมอเฉพาะทางอ่ะ
เออ ไอ้กายภาพมันก็บรรเทาลงเยอะนะแต่ว่าจะไปหาหมอดีกว่า ไปเอ็กซเรย์เลย
ไม่หาหมอดีกว่าให้หมอเอ็กซเรย์มันได้เจอ
อืม
ที่มันมัน หมอขอเอ็กซเรย์หนูไม่ให้เอ็กซ์อะ
ไม่เอาโค้กมากินเลย อะไร
เขาเขาให้เรียกหนูเข้ามาคุยหนู
เป็นผู้จัดแล้วเหรอ ป่าเป็นผู้กิน
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่เชษน้องบอกเป็นผู้จัดแล้วเหรอ
ดีมาก
น้องแซวตอนหยิบสาลี่น้องมา
ดีมากผู้จัดสรรอาหาร ฝ่ายโภชนาการ
กุ้งพี่หาเจอวันร้อยยี่สิบ
กุ้งชาร์จค่ากินได้เลยนะ
อุ้ย
อะไรนะกุ้งชาร์จค่ากินพี่ได้เลย
น่าจะได้สักสองสามถุง
พี่บอกยี่สิบยี่สิบแปดเดือนไหน หลายมาก มันจะเก็บค่ากินหนูสองสามพันเลยเหรอ
เกิดวันหยุดอะไม่งั้นหนูลองถามแปดเก้าก็ได้
พี่กินไม่กี่ชิ้นเองนะ
เด็กสมัยใหม่หวังรวยเร็ว
มันสาลี่หวังโดยทางรัฐนะเรา
แปดเก้าเดือนนี้เหรอคะ มันเป็นพุธพฤหัสนะ
ไปสันติเหรอ
อ๋ออันนี้เดือนมิถุนา
กรอบ
แล้วก็มันจะมีเพจบังได้บ้างนะคะ
ต้องโทรไปแล้ว ต้องโทรดีกว่า พิมพ์เยอะ
อาร์ต
ไปหน่อยนะ
อุ้ยเดินเหมือนจะไปเข้าห้องน้ำ พี่ว่าแล้วเดินบิดๆไป
หนูไม่ได้อ่านปากเขาหนูไม่รู้
มันรีบมันรีบเดินบิด
เอ้าแล้วมันหัวร้อนแล้วมันก็ไม่ตีคืออะไรวะ
อุ้ยไม่เหลือสักอันเลยอะ
ไม่ถึง
สามสี่ห้าร้อยเก้าสิบครับ
พี่มี
หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้า
แบบหัวสนใจ
เออ
มันเชียร์เนาะไม่ตีมันถอย
ใครอะ ชิคเหรอ ชิคพลังสาลี่
พรุ่งนี้เล่นทุกวันเลย
อืม มีอังคารพฤหัสวันละสองทุ่มสามทุ่ม วันเสาร์นี่วันเสาร์วันเสาร์
ไม่เป็นเรียน
วันพุธ ดูเมเจอร์เซิร์ฟอะ
นี่ยังไปดูหนังทุกอาทิตย์ไม่ได้นะ
นะเป็นบุฟเฟ่ต์เสียตังค์ส่วน ดูฟรี
อืม
มันจะดูหนังทุกอาทิตย์ไม่ได้นะ
หาเรื่องดูหนังดู พวกนี้เป็นแบบนี้แหละ ไม่เข้าใจว่าบุฟเฟ่ต์ดูหนังอะไร
มันไม่ใช่ช่วง in love ไม่ใช่
เรากินขนมบุฟเฟ่ต์ดูหนังก็ดูไปหมดแล้วกินเลย ดูฟรี เสียแค่ค่าป๊อปคอร์นพอ
ป๊อปคอร์นแพงกว่าอีกเหอะ
สั่ง
แล้วไม่ดีก็
สั่งแกร็บมันจะถูกกว่า
นี่ จะบอกว่าป๊อปคอร์นแพงมากเยอะนะเว้ย
เซียนเขารู้อยู่
เออ
เซียนเซียนเขารู้กัน
กินสิกู
เอ็มพาร์ทเอ็มพาร์ทเอ็มพาร์ทก็ลด
ชอบอะไรเต็มเลยวะ
โอ้ย อ่าครับ
สวัสดีครับ อืมอืม
ร้ายกาจมาก นี
ไม่มี่ใครขึ้นหน้าด้วย
ถ้าโด่งอีกนิดนึงก็จะนั้นได้ ปิดเมเจอร์